สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านวันนี้ครูอภินันท์นะครับก็มาพบกับนักเรียนอีกโดยการนำเอาหนังสือ New Say Hello ทรีนะครับซึ่งเป็นหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป สาม วันนี้มาสอนในหน้าที่หกกันเลยครับผม นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าที่หกนะครับที่เราจะนำมาเรียนกันในวันนี้นะครับในรายละเอียดต่างๆนี้คุณครูอภินันท์ก็จะนำมาสอนให้หมดเลยเราเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม นั่นก็คือมีคำสั่งว่านะครับ learn more learn L E A R N นะครับแปลว่าเรียนรู้ more แปลว่าเพิ่มเติมหรือว่ามากยิ่งขึ้น คุณครูก็เลยแปลให้ว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ โดยมีหัวข้อย่อยว่า read and answer read แปลว่าอ่าน and แปลว่าและ answer แปลว่า ตอบนะครับ ก็คือตอบคำถามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องมาอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเนื้อเรื่องในที่นี้คือเป็นการเขียนจดหมายนะครับระหว่างโจ โจเป็นผู้เขียนจดหมายเขียนถึงวินัยนะครับใจความของจดหมายนั่นก็คือโจเขียนว่า Dear วินัย Dear วินัยนี่นะครับคำแปลแปลว่าสวัสดีวินัยนะครับ I am in เชียงใหม่ now ตอนนี้ฉันอยู่ในเชียงใหม่ now แปลว่าตอนนี้ I แปลว่าฉัน am แปลว่าอยู่ in แปลว่าในเชียงใหม่เป็นจังหวัดนะครับนะฉันตอนนี้ฉันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ This is my school นี่คือโรงเรียนของฉัน This แปลว่านี่ is แปลว่าคือ my แปลว่าของฉัน school แปลว่าโรงเรียนนะครับ It is near my house it ในที่นี้หมายถึงโรงเรียนนะครับมัน it แปลว่ามัน is near near แปลว่าใกล้นะครับใกล้เป็นคำ adjective is ไม่ต้องแปลนะครับนะ is ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือคำ adjective มาใช้คู่กับ verb to be verb to be ตัวนั้นไม่ต้องแปลนะครับ มันใกล้นะครับมันใกล้หรือว่ามันอยู่ใกล้ my house บ้านของฉันนะครับ There are eighteen classroom There are นะครับแปลว่ามีตามมาด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์คือคำว่า classroom เติม s แปลว่าห้องเรียน มีนะครับห้องเรียนสิบแปดห้อง eighteen in my school in แปลว่าใน my school โรงเรียนของฉัน There are three computer rooms There are แปลว่ามี three แปลว่าสาม computer rooms แปลว่าห้องคอมพิวเตอร์ two music rooms ห้องดนตรีสองห้อง A library and a big playground A library ก็คือมีห้องสมุดหนึ่งห้องและ a big playground ก็มีสนามเด็กเล่นที่เป็นสนามใหญ่อยู่หนึ่งสนาม a แปลว่าหนึ่งนะครับ The computer rooms are next to the restroom. เขาก็บรรยายรายละเอียดต่อไปว่านะครับ ห้องคอมพิวเตอร์นั้น ห้องคอมพิวเตอร์หลายห้องนะครับ เมื่อกี้ห้องคอมพิวเตอร์มีกี่ห้องครับ มี สาม ห้อง ดังนั้นเขาถึงเขียนห้องคอมพิวเตอร์เติม s นะครับ Computer rooms are ใช้คำกริยาคือ are next to the restroom อยู่ติดกับห้องน้ำนะครับ restroom คือห้องส้วมห้องน้ำห้องสุขานะครับนะ The music room ห้องดนตรีก็เติม s นะครับ เพราะห้องดนตรีมีสองห้อง are นะครับ ใช้กริยาคือ are near the library อยู่ใกล้กับห้องสมุด I like reading book ฉันชอบการอ่านหนังสือ reading นะครับ เป็นคำ gerund นะครับ ในภาษาอังกฤษ หมายถึงว่าคำกริยาเติม ing เมื่อไหร่นะครับนะที่ไม่ได้เป็นโครงสร้างของ continuous tense เรียกคำกริยาชนิดนั้นว่า gerund คุณครูจะบอกอย่างนี้ให้นักเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการยากอะไร เป็นหลักไวยากรณ์เบื้องต้นที่นักเรียนเรียนกับครูพินันก็จะได้ทราบไปเรื่อยๆนะครับผม ฉันชอบการอ่านนะครับ read แปลว่าอ่านเมื่อใส่ ing เข้าไปเมื่อไหร่เป็น gerund เมื่อไหร่ให้ใส่คำว่าการหรือความเข้าไปด้วย เวลาแปล ก็แปลว่าฉันชอบการอ่านหนังสือ การอ่านเนี่ยจะใส่ book เข้าไปข้างหลังหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ รู้อยู่ว่าการอ่านนั้นต้องอ่านหนังสือนะครับนะ I like reading หรือ I like reading books ได้ทั้งหมดเลย in the library ในห้องสมุด Write to me soon. Write write แปลว่าเขียน to แปลว่าถึง me ฉัน soon ในไม่ช้านี้ คุณครูก็เลยแปลว่าโปรดเขียนมาหาฉันในเร็วๆนี้นะครับ Love ด้วยรักโจจากโจ นี่คือใจความจดหมายนะครับนะที่ครูอภินันท์อ่านแล้วก็แปลให้ ทีนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับคำถามจากจดหมายเมื่อกี้นะครับนะ answer this question answer แปลว่าตอบ this นะครับ T H E S E แปลว่าเหล่านี้ question แปลว่าคำถามตอบคำถามเหล่านี้ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า how many classroom are there in Joe's school? How many แปลว่ามากเท่าไหร่ classroom แปลว่าห้องเรียนนะครับ ปกติแล้วภาษาอังกฤษตรงนี้ต้องเติม s นะครับนะ แต่ในหนังสือนี้เขาไม่เติมมาให้ไม่น่า จะเป็นความผิดพลาดหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับนะ เพราะฉะนั้น how many ตรงนี้ต้องเติม s นะครับ เพราะเป็นคำนามที่นับได้นะครับ How many classroom are there in Joe's school? แล้วก็ถามด้วย are there นะครับ ไม่ใช่ is there นะครับ ตรงนี้ต้องใส่ s แน่นอนนะครับ หลัง classroom ก็แปลว่าห้องเรียนจำนวนมากเท่าไหร่นะครับ There are are there are there เป็นคำถามนะครับ แปลว่ามีเหมือนกัน มีห้องเรียนจำนวนมากเท่าไหร่ใน Joe's apostrophe s school ก็คือแปลมาจากหลังโรงเรียนของโจนะครับ นี่คือคำแปลที่คุณครูพี่นันแปลให้มีห้องเรียนกี่ห้องในโรงเรียนของโจนะครับ นี่แปลเป็นไทย แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นั่นคือเทคนิคการสอนของครูพี่นันนะครับ คุณครูก็เลยตอบให้ว่า there are eighteen classrooms in Joe's school แล้วก็เขียนคำแปลให้ข้างล่างนะครับ นั่นก็คือ there are แปลว่ามี eighteen classrooms ก็แปลว่าห้องเรียน สิบแปด ห้อง in Joe's school ก็ในโรงเรียนของโจ โอเคนะครับ นักเรียนตรงนี้ยากไหมนะครับ นี่คือแนวการตอบคำถามนะครับ ลูกๆเรียนอยู่ป .สาม ก็ลองหัดหรือว่าลองฟังดูเทคนิคที่ครูพี่นันนำมาสอนให้นะครับ ไปต่อคำถามข้อที่สองครับสองครับถามว่า how many music rooms are there ก็ถามว่าห้องดนตรีนะครับ มีจำนวนกี่ห้องนี่นะครับคำแปลมีห้องดนตรีกี่ห้องคำตอบเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ก่อนที่จะแปลนั่นก็คือในแถบสีน้ำเงินนะครับ ตัวอักษรสีขาวตอบว่า there are two music rooms แค่นี้จบเลยนะครับ there are แปลว่ามี two แปลว่าสอง music rooms แปลว่าห้องดนตรี ก็ตอบเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยให้นะครับ ว่ามีห้องดนตรีสองห้องนะครับ แค่นี้เองนะครับ เทคนิคการตอบอ่ะลองไปดูข้อที่สามต่อครับข้อที่สามเขาถามว่านะครับ is the playground small นะครับ ต้องออกเป็นเสียงสูงนะครับนะ Is the playground small เมื่อกี้นะครับในเนื้อเรื่องเขาบอกว่ามี a big playground นะครับ มีสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นคำถามนี้แปลว่าสนามเด็กเล่นเป็นสนามเล็กๆ ใช่ไหม เป็นสนามเล็กหรือเล็กๆ ก็แล้วแต่นะครับนะ small แปลว่าเล็กนะครับ is เป็นคำถามนะครับนะใช้ verb to be นำหน้าต้องถามว่าใช่ไหม เวลาตอบก็ตอบ yes กับ no เท่านั้นนะครับ ในที่นี้ก็เลยตอบ no it isn't นะครับ it ก็คือสนามนั่นเอง playground no it isn't ไม่ไม่ใช่สนามเล็ก เราจะตอบต่อไปว่า it is a big playground ก็ได้นะครับนะ no it isn't แล้วก็ขยายต่อว่า it is a big playground ไม่มันไม่ใช่เป็นสนามที่เล็ก มันเป็นสนามที่ใหญ่ จะเพิ่มเติมไปอย่างนั้นก็ได้นะครับไปดูข้อที่สี่กัน ข้อที่สี่นะครับเขาถามว่า where are the computer rooms? Where are the computer rooms? ถามว่าอย่างไรครับ ถามว่าห้องคอมพิวเตอร์นั้นอยู่ที่ไหน The computer rooms นะครับ เติม s ก็คือห้องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ ห้อง are แปลว่าอยู่นะครับ where ที่ไหนนี่นะครับคำแปลคำตอบก็คือ the computer rooms are next to the restroom นะครับ ดูให้ดีนะครับ the computer rooms เติม s นะครับ และตามด้วยกริยาพหูพจน์ก็คือ are next to นะครับ แปลว่าติดกันกับ the restroom the restroom มีห้องเดียวนะครับ ก็เลยตอบคือมีหลังเดียวนั่นเองนะครับ ห้องน้ำแต่อาจจะมีหลายห้องความหมายคำว่า restroom ไม่เติม s นะครับ คือห้องน้ำมีอยู่หลังเดียว restroom ก็แปลห้องคอมพิวเตอร์อยู่ติดกับห้องน้ำนะครับ ตามในเนื้อเรื่องไปข้อสุดท้ายกันครับ ข้อสุดท้ายถามว่า who likes reading in the library? ถามว่าใครชอบนะครับ การอ่านหนังสือเห็นไหมครับ reading ไม่ต้องใส่ a book หรือใส่ books เข้าไปข้างหลังนะครับ ก็ได้ ใครชอบการอ่านในห้องสมุดนะครับเขาถามอย่างนี้ ใครชอบการอ่าน ใครชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดอ่าคุณครูแปลอย่างนี้นะครับ นี่แปลให้ตามคำศัพท์ นี่แปลให้เป็นประโยคนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ หลักไวยากรณ์ reading ตัวนี้เขาเรียกว่า gerund นะครับ G E R U N D นะครับ gerund gerund แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอาการนามนะครับ นามที่บ่งบอกอาการนั้นๆ ข้อที่ห้านะครับคำตอบตอบเป็นภาษาอังกฤษว่า Joe likes reading books in the library เห็นไหมครับ ถามด้วย who likes เติม s นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบด้วย Joe likes เติม s ด้วยกริยานะครับ L I K E like แปลว่าชอบเติม s เข้าไป เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับ โจชื่อคนเป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม reading การอ่านนะครับ book ใส่ book เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ อ่านหนังสือหลายเล่มแต่อ่านหนังสือเล่มเดียวก็ reading a book ก็ได้เหมือนกัน อ่านที่ไหนครับ in the library ก็ลอกโจทย์มาเลยนะครับคำแปลก็คือโจชอบการอ่านหนังสือในห้องสมุด โอเคไหมครับ นี่คือการตอบนะครับคำถามของเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านมานะครับ ต้องให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับนะว่าตอบอย่างไร โอเคครับ วันนี้ครูอภินันท์ก็ขอจบหน้าที่ หก ไว้แต่เพียงเท่านี้ไปเจอกันหน้าที่ เจ็ด ต่อนะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,